เก็บพริกก่อนจ้า พริกดกดกแดงเต็มต้นเลยจ้า เก็บพริกไปตำแจ่วก่อนมื้อนี้ ป๊าดพู้นนะคะ ได้แล้วพริกค่ะ เก็บพริกมาแล้วเด้อจ้านี่ ปลูกไว้ก็ดีแบบนี้ละจ้า บ่ได้ต้องไปตลาดเนาะ ค่ะ หานี้เราก็สิมาตำแจ่วกันจ้า อาอิ๋งสิพาตำแจ่วแซ่บๆนัวๆเด้อค่ะ แล้วนี่แหละพริกที่อยู่ในสวนเนาะค่ะ ตำแจ่วให้แซ่บให้นัว เราอย่าเอาแต่พริกแดง เอาพริกเขียว เอาพริกแดงครึ่ง อ่า สามส่วน พริกเขียวสองส่วน พริกแดงหนึ่งส่วนนะคะ มันสิได้คุยได้ตุ้ยแซ่บๆนัวๆเลยค่ะ แล้วก็สิมีกระเทียม หอมบัว หอมหัวแดงเนาะค่ะ มะเขือเทศค่ะ เป็นมะเขือเทศลูกเล็กลูกใหญ่ส่ำใดก็ได้จ้า อันนี้ก็คืออยู่สวนเองเนาะค่ะ มะเขือเทศค่ะ นี่ใส่รากผักชีด้วยนะคะ เวลาตำแจ่วค่ะ ใส่มะกอกมะนาวได้หมดนะคะ ถ้าผู้ใดชอบเปรี้ยวก็จะเพิ่มในความมะนาวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวฝากไว้ที่ถ้วยพริกถ้วยนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องการเอา เอาสามตัวนี้ไปคั่วไฟค่ะ มาใส่น้ำคลุกคลิกนิดหน่อยนะคะ เวลาคั่วพริก เวลาตำแจ่วมันสิได้แซ่บ อ่า แจ่วสิบ่ได้แห้ง สิได้มีความชุ่มชื้น อ่า เทพริกลงไปนะคะ แล้วก็มะเขือเทศเอาไปพร้อมๆกันเลยเด้อจ้า แล้วก็กระเทียมหัวหอมค่ะ คั่วไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ค่ะ ให้น้ำคลุกคลิกนิดหน่อยเวลาคั่วพริกตำแจ่วค่ะ ตอนเราใส่ไฟใหม่ๆเราก็ทิ้งไว้นิดนึงก่อนนะคะ สุกง่ายค่ะ พริกสิบ่ได้แห้ง สิบ่ได้ไหม้นะคะ การที่เราใส่น้ำไปนำ เราก็คั่วพร้อมๆกันไปเลย บ่ต้องเฮ็ดทีละขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวทิ้งให้น้ำแห้งนิดนึงนะคะ ค่ะ ใส่น้ำคลุกคลิกเด้อค่ะ สูตรคั่วพริกตำแจ่วค่ะ มันก็สิน่ากินน่ารับประทาน มันก็สิแซ่บสินัวค่ะ มันสิเป็นอัวรั่ว อัวตัวไปนำกันค่ะ มันสิบ่ได้แห้ง บาง กำลังงวดแล้วค่ะ นี่เขาเอิ้นว่าให้น้ำมันงวดลงนะคะ เริ่มใกล้จะได้แล้วจ้า เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะคะเนาะ เพราะว่าให้เขามีความแห้งขึ้นมาเห็นบ่ พอคั่วไปพร้อมๆกันก็สิบ่ได้ทุ่นเวลานะคะ มะเขือเทศ หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศได้จ้า เบิ่งดูพุ่นน่ะ สวนผักของอาอิ๋งพุ่นน่ะค่ะ บรรยากาศตอนเช้าเนาะค่ะ สวนผักหลังบ้านค่ะ เห็นบ่ ปลูกผักไว้ นี่ อะโวคาโดก็มีเด้อจ้านี่เห็นบ่ ไว้ค่ะ พริกไทย อะโวคาโด ถังน้ำหมักค่ะ มะเขือพริก ปลูกพริกไว้เยอะเลยค่ะ นะ เดี๋ยวพาไปชมพริกตอนเช้าค่ะ สิปลูกพริกอีกอยู่ค่ะ บรรยากาศสวน เดี๋ยวพาไปเบิ่งพริกเนาะค่ะ อันนี้ อันนี้พริกส้มเนี่ย เก็บตำแจ่วค่ะ อันนี้พริกส้ม เอิ้นว่าพริกส้ม ตำบักหุ่ง ตลาดสิมักราคาแพงสุดค่ะ พริกสายพันธุ์นี่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ต้นพริกคือกันค่ะ อายุเป็นได้ปีกว่าแล้วค่ะ ต้นสูงท่วมหัวค่ะ โน่นนะพริกค่ะ พริก พุ่นน่ะ อยู่ทางใน พริกค่ะ ดกค่ะ มึงดูพุ่นน่ะ มีทั้งแดงทั้งเขียวผสมผสานกันค่ะ นี่ เฮ็ดเมนูตำแจ่ว แต่ว่าพาเพื่อนๆมาชมพริกนำเนาะค่ะ ปลูกพริกค่ะ เดี๋ยวก็สิปลูกอีกค่ะ อันนี้ก็ปลูกใส่ในกระถางนะคะ กล่องโฟมค่ะ ปลูกได้คือกันนะจ้า นี่ อันนี้ต้นเล็กๆค่ะ ยังบ่ทันเป็นต้นใหญ่ กล่องโฟมก็น้อยค่ะ นี่ต้นน้อยๆนึงก็ดกค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่ปลูกผัก โอ้ นี่กำลังเก็บผักค่ะ เก็บผักไปกินกับแจ่ว ว้าว แห้งแล้ว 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 แห้งแล้วค่ะ แห้งแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ อีกนิดนึงค่ะ อีกนิดนึง พาตาพาไปชมสวนอยู่ เพราะว่าเตาก็อยู่ข้างๆเนี่ยค่ะ เตาถ่านค่ะ เห็นบ่ เดี๋ยวไปก็เป็นสวนผักค่ะ ชมบรรยากาศตอนเช้าด้วยจ้า พร้อมกับตำแจ่วค่ะ ตำแจ่วให้แซ่บให้นัว แล้วก็ปลูกพริกมีประโยชน์แบบนี้แหละจ้า ได้เฮ็ดบุญค่ะ เทลงไปเลย เอามะเขือเทศออกก่อนค่ะ มะเขือเทศใส่ที่หลังค่ะ ตำง่ายๆแบบบ้านๆเฮาเนี่ยล่ะจ้า เอา ฮากผักชีใส่นำค่ะ จะได้หอม ตำแจ่วสิแซ่บ สูตรตำแจ่วแซ่บๆนัวๆเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะ
ว่าตัวชุ่มดีค่ะ สุกง่ายพร้อมค่ะ ทีนี้ก็ใส่มะเขือเทศค่ะ ทีนี้เราก็ ใส่มะเขือเทศค่ะ
ตำผู้ใดก็ตำคือกันนี่ละจ้า แต่ว่ามันหันเป็นอยู่ที่ว่าปรุงรสชาติเนาะค่ะ มันแซ่บนำกับหนึ่งพริกที่เราปลูกเองมัน แบบมันหอมหวานกว่ากัน มันก็ได้แซ่บมาจากพริกแล้วอันดับแรกค่ะ สองก็คือการปรุงรสเนาะค่ะ การปรุงรสของแจ่วของน้ำพริกเรา มันสิแตกต่างกันค่ะ เดี๋ยวขอล้างมือนิดนึงนะคะ มามันก็สิบ่แห้งกระแด้ง เพราะว่าเราเวลาเราคั่วไฟเราใส่น้ำมันจักหน่อย มันก็เลยเป็นอัวรัวเลยค่ะ เห็นปะ อันนี้เราก็มาเพิ่มผงชูรส แป้งนัวนะคะ ใส่ไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ น้ำปลาค่ะ พอ อันนี้นัวหลายนัวน้อยก็ตามใจชอบนะคะ คนกินบ่คือกัน บางคนก็กินนัวเลิก บางคนก็กินจาง เห็นบ่ โอ้รัวเลย ทีนี้ก็มะนาวสักหน่อย บางคนก็มักเปรี้ยว แจ่วก็ให้มีความเปรี้ยวนิดนึง ความนัวความเปรี้ยวนะคะ โอเคได้แล้ว ได้แล้วค่ะ หอมป้อม ค่ะ ซอยใส่เลย รับรองสูตรนี่แซ่บแน่นอนค่ะ ตุ๋ยกับผัก ผักลวกผักสด แซ่บเบิดค่ะ เดี๋ยวเราก็มาตักใส่ถ้วยกันเลยนะจ้าฮะนี่ ข้าวเหนียวตุ๋ยเลยค่ะนี่ข้าวเหนียวใหม่ แซ่บ เดี๋ยวฮะนี่เราก็มาตักใส่ถ้วยเลยเนาะจ้า แล้วฮะนี่ก็พร้อมกับที่ ผักจากสวนค่ะ เห็นบ่เก็บผักจากสวน อื้อหือ พุ่นน่ะ ผักจิ้มกับแจ่วค่ะ ผักกระเสียวไปล้างก่อนนะจ้า ค่ะ ตำแจ่วอยากให้แซ่บให้นัว เพิ่มน้ำปลาร้าค่ะ เสียงดังมาลงท่งเทงแท้น้อ อืม ของแท้แจ่วแซ่บๆนัวๆค่ะมึงดูค่ะ กับผักสดๆจากสวนจ้า นี่เด้อค่ะ ค่ะ มื้อนี้ตำแจ่วกับผักจิ้มเนาะค่ะ แซ่บๆนัวๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อิงด้วยเด้อจ้า ขอลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ คลิปนี้จ้า เจอกันในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ